เต็มไม่ใจ
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ซึ่งทีมงานของเราก็เตรียมพร้อมไปแล้ว ไปไสเอามาเนี่ย
ฮะ
ไปไส เฮาจะไปไสมาเนี่ย
บรรยากาศกำลังดีแบบนี้
ฝนกะตก ลมกะแฮงแบบนี้เนาะ ผ้าดังผ้าเหลื่อม
ต้องไปล่องแพครับ
แม่น ไปล่องแพ ไอ้เหี้ย
ไปกัน
ไปกัน ไปกันมา
ดีๆ แบบนี้
รอดื่มฝรั่งไปนำในวันนี้
ฮ้อนกับบ่ฮ้อนนะ
เดี๋ยวเพิ่นยังบ่ได้มา เพิ่นยังบ่ได้มา
มันจะต้องแข่งนะ
อิหยังวะ
อิหยังวะ อิหยังวะ
เรียบ เรียบแล้ว
You are ready?
I'm back.
อ๋อ โอเค ได้อยู่บ่ นั่งได้อยู่บ่ เป็นหยังเด้ แมคโครไผเด้
อาจารย์ก็เดินไม่ได้เอาเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง สู่คุยนำเราเด้อ โอเค โอเค บ่ บ่รู้เรื่อง โอเค โอเค โอ้ ไป
นี่ครับ บรรยากาศดีครับ พาพี่มาดเพิ่นไปล่องแพครับ
กินถั่วงอกแล้วก็กินเผ็ดจ้ำมัน
ใส่บะหมี่
เผ็ดอยู่ว่ะ ฝรั่งกินเผ็ด นี่มันเผ็ดแฮงนะ เฮากินเผ็ดบ่ได้
2,000 years later.
ถึงแล้วค่ะ นี่เลย
Let's go.
ไป <laughs> Speak English.
เราไม่พร้อม speak English เลย
มองคำยังบะ
<laughs> นี่นะคะวันนี้เรามาทัวร์กันที่ แพ บ้านท่าวัด
ไปเลยเฮ้ยบักนา มันว่ายไปน้ำหลัง
<laughs>
เราเปลี่ยนสุดก่อนนะ ต้อง
เอ้าเปลี่ยนไม่ได้เหรอตรงนี้อ่ะ มีผ้าขนหนูเปลี่ยนได้อ้าวลืมบนสตูมาตาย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 
ได้ ฮอตสโตมีอยู่เอาหน้าใกล้ก็ได้
ไปอยู่พุ่นแหละ
เออ
อ๋ออันนี้อันใหญ่แล้วเหรอนี่ใช่ไหม
แค่ใหญ่ค่ะ
แค่ใหญ่แล้วใช่ไหม
พี่จะฝากตังค์หน่อย
ครับผม ตอนนี้ก็ถึงแพแล้วนะครับ
เดี๋ยว
บรรยากาศ
เอาเงินมา
I'll feel better if I have a couple drinks, I think. You want one?
ไป แพใดใกล้ผู้สาวหลายวะ ไอ้วิวงามเนาะ
I think so.
ป้าต้องไม่ได้เอามาบ่
โอเค
อ้าวไม่เอาผ้ามา
I buy?
มันจะมีประโยชน์
แชร์
เปล่า
Okay.
เปลี่ยนอะไร
Good idea. Good idea.
ดีดี วิวเพิ่นว่าค่ะดีมากเพิ่นถามว่าเพิ่นจ่ายบอกเพิ่นแชร์
เอาไปใกล้แพผู้สาวด้วยครับ
พอเอาไปใกล้แพผู้สาวเด้อ
ผู้สาวหลายแล้วเอาไปเอา
เอา
ผมนี่ละสิไปเนี่ย
เจียวบักตีมันจะ เมียเขาแห้งหมักมันรอค่ะ
เอ้ยพี่กระเทยแห้งมากครับ
เออ มาแล้วครับ
ใหญ่โพด
การเพื่อน เป็นแพ คือน้ำลาวบ่
อืม
มันคือน้ำลาวบ่
เป็นไง
เอ้าดึงไปน้ำลาวนี่
โทรศัพท์มันจะตก
เขาขึ้นไปน้ำลาว
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล เมาเรือละ ไปเลยครับ ก็กินแซ่บขนาดเนาะ แย่ ไปเลยตามหารักแท้ฮะ รักแท้ แชร์แชร์
เธอเป็นความคิดที่ดีมากเรา
แมนดีแล้วแชร์แล้ว
ไอเดีย
เออโอเคเนาะ
ไม่ได้อะไรก็กินหัวได้เข้าเลย น่าจะเมาเรือนะฮะ มาได้ครับแม่บ้านวัด เอาที่นี่ก่อน ที่ผมไปได้กันนี่เลย โอ้ผ่านมาเที่ยวอันนั้นแท้นั่งเก้าอี้สบายนะ รถ ถ่ายได้ไหมปะ ถ่ายไปเนี่ยนะแยก
มือไม่พายสบายใจจัง มือไม่พายสบายใจจัง
เรื่องเนี้ยเด้เนาะ เอาได้ไหมเอาเลยลิฟต์เลยแหละว่า โศกนาฏกรรมโศกนาฏกรรมเลย เออพยานโทรศัพท์ตกอยู่ งานเอา พอแล้วเนาะ บอกแล้วไปเจวันนั้นเหรอ บรรยากาศดีคนก็เยอะอีก ถึงจุดหมายแล้ว ที่หมายเรา
อาร์ตเนี่ยนะพี่ด้วย
จับเชือกอะไรนะจับเชือกอันนี้บ้า จับแค่นี้เชือกไปไหน เชือกอันนี้บ้า
จับอยู่มันยังบอกอ๋อลงไปเลยว่า
จับเชือกให้เราเนี่ยจับเชือกให้เราเนี่ย
โอเค
ไปอีกครับอีก
นิดนึงครับนิดนึงครับ
มันเป็นเงาแล้ว
ในสมอครับ
ถ้ามันทีไร
ได้
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ถ้ามันทีไรต้นโพด
เมื่อจะได้ยิ้วโอ้ เมื่อนะเอา เฮ็ดเองเลย จ้างเรือได้เลยเออไหลเข้า
เฮ้ยดีดี
เมื่อนะ เมื่อนะเฮ็ดเองเลย ย้ายทับเองเลยนะเมื่อนะ
ลงไปดัน
ได้ผู้สาวผู้สาว ทำผู้สาวผู้บ่าวได้ขนาด
ช่วยเลย
นะ
จ้างอยู่แล้ว
แค่นั้นช่วยเลยวะสาว ตายเจอกู
อ๋อ ตั้งแต่เจอ มีบันไดด้วยกี่พูด เฮ้ยเลิศจัง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอจะรู้หรือเปล่า ฮอดละฮอดละฮอดละ ฮอดละเมื่อ
ไอ้เพื่อนอะไรวะ
เจ็บขี้
หาเกมเล่นวะหาเกมเล่นวะ
เกมอะไรจ๊ะ
เกมมันทายเงินนะบอ
เกมยังก็อยากเราเอาไอ้แพ้
ก็พอยิงชุบ
ไอ้แพ้โดดน้ำไอ้แพ้โดดน้ำ
อะไรโอ้ ฮะ
โอ้เจ็บเหี่ยวอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
แม่ครัว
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 ลงบันไดนะ ยังเปียก ยังเปียกกัน
ก็อะไรนะ ลากเลย
โอ้ลมแรงขนาด
โอ้มันไปแล้วเนาะ แม่ให้ลูกชิ้นมีอะไร เอาปิ้งไก่มึงลูกอ่ะ
มากิน
จมแล้วครับมีคนบ่นครับ
อยู่นะพันพริกพันพริก
มึงจมยัง
กูอยู่สิได้ก็ได้แต่ให้กูเห็นกับข้าวอย่างนี้
ค่อยๆเขาแตกนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
เอาไปเหงา
นี่ก็รอดื่มพาพลังมารอดื่มนะครับ
ว้าว
เรามาเหรอ
วิ
ไปสิ
มากับเม็ดเหรอวะ
โอ้ยน้ำย้อยน้ำย้อย
แล้วเสียงทำงานทำไฟอยู่พี่
ถามว่า
อยู่เฮือนก็ไม่
เศร้า
ฮะ
เจ้าของ
ไม่แล้วมัน
นายว่าหาอยู่
นายมึงเป็นยังนาย นายมึงเป็นยัง เดียมึงคือเผาเต่าแท้
มันบานแล้วนี่มันพุกแล้ว
อาจารย์มาใส่เนี้ย
เอาจานมาใส่ในดู
ตุยแล้ว
อะไรก็ทำ
คุณแม่
บ้านก็ทำกับข้าว
ค่ะ ทำกับข้าวนะคะ
ก็ต้องทำกับข้าวค่ะ
มาห้อยแล้วไม่ได้ไปนะครับ
เป็นไงเดี๋ยวนี้
ยิ้มแก้ว
เป็นไงเดี๋ยวนี้
นี่เอามันกระตุกกระตุก
โอ้ย
ไม่ได้ปิด
แต่ว่าชั่วโมงนึงแหละเครื่องดื่มยังมาเลยเนาะ ผมเป็นยัง
คนละเนี้ยนั่นเลยเดี๋ยวนี้
พร้อม นี่นะคะเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านของเรานู่นเลยเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านของเรา น่าเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านของเรา
กินผู้เดียวได้ไม่ได้ได้ ไม่ให้กินน้ำได้ ตามสบายตามสบายเอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮีย ไอ้ ดูนะ
วันใจพี่ลูก โอ้แม่ผม จะลืมพี่ลูกแล้วมา ที่เคยยืนยันเป็นนะเป็นนะ ว่า4 ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา
มันเจอข้างซ้ายมันเจอข้างซ้าย มีแต่นอนน้ำตา เมื่อเธอบอกว่า แสงเข้ามาวุ่นวาย บ้านเราก็คือบ้านเรา แทบ บ่ได้ เจ็บจนน้ำตาไหล เมื่อเจ้า บอกลา
ย้อนแสง ย้อนแสงย้อนแสง
เทวดาสงกรานต์มาเศร้า มา
เอาไม่กูมา
ชีวิตเข้าไป
มันอย่างนี้ ร้องเพลงร้องเพลงฟัง
มีแค่ใจ จะเอาอะไรสู้เขา เงาหัวเรายังมองไม่ เจอ คน ทำคน กันพอเลย เธอถ้าเธอจะพึ่งทิ้งกัน กอดขาไว้เจ้ากลับไปที่เก่าต้องให้คุกเขาเจ้าก็บ่สนใจ สีบางก็รอก็ใจก็บ่คือเก่า คนถูกทิ้งนั้นมาเจ้าของคนที่ทิ้งนั้นมาคือเรา เขาว่า เรามันแค่ตัวเปล่า อยากไปสู่เขาให้เสียเวลา เชิญนะครับด้านหน้าด้านในรองเท้ามือสองของเรา ราคาหลักร้อยครับเล่เข้ามาครับเล่เข้ามา ขอบคุณสำหรับไอเดีย
ดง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  ดง
มีแค่
ยัง เฮ้ยคือเป็นอันนี้วะ อ้าวมันคือกระตุกวะ
น้ำจืดมา ไปรีบ
สังงัก ได้
กอดเธอไว้
ใจเหลือใจเหลือ
มันจะเดือดขนาดนี้
ได้แล้ว เอาใส่แก้วก่อนแล้วให้มันกินกันเลย เออตั้งแต่บอก
มาหาเล่นเกมไหมใส่ใจโดดน้ำไป
อย่างน้อยก็หลายคนเงี้ยวอยู่นี่นี่
นายนายเบิ้งนี่นาย นาย นายเบิ้งนี่นะ
ไปเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับพี่
10 บาท10 บาท
10 บาท
บาทที่ไม่กี่บาทเอาตังค์กี่บาท
10 บาทเหรอเอา
ใช่ใช่
เอา
ขึ้นไปแดงขึ้นไปแดง
ฝากเช็ดอย่างนี้
เบียร์กับเลือดออกไหน
เอาเอง
ผู้ประสบภัย
อย่าตีกัน
เนี่ย
ให้ที่ไม่มา
นี่ไม่
แหละ
อันนี้คนขายป่ะ คนขาย
กันเอง50 บาท
แต่พอกินเต็มเลยน้ำ ไอ้อ้ามเนี่ย
พี่เต้วงไป
นี่
ไม่ลอยน้ำ
เอาเนี่ยกินกินกิน นี่นี่
มันลอย
กิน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 
Nice catch.
กินเลย
กินเลยกินเลย
ไอ้มันปลอดภัย
กินมาแล้ว
เอาที่ของใคร
ยังไม่มีไผ่เยี่ยวเหรอเนี่ย
เลยกินเลย
เอาแล้ว
แล้ว
เข้าได้แล้วแจ็คได้แล้ว นางเงือกเลย ต้องมันรวมแล้ว
โอ้ คนเนี้ยทำไมต้องไปอย่างนี้คนเนี้ยก็ไปห้องน้ำสิ เอออย่างเงี้ย กลับแล้วค่ะ คุณลุงมารับแล้ว เอ้ย สวยนะนี่ วิวสวย แสงกำลังสวยเลยนี่
สมบัติของฉันน่ะเหรอ
บ่เห็น
อยากได้ก็ไปหาเอาสิ
แน่
เอง
กลับแล้ว ไม่ได้ปิดแล้ว
แม่นางมาได้บักกันนี้ก็ได้ เฮ้ยใส่เพลงกัน อันนั้นเลยบักอันนั้นเลยบักอยู่หน้าเรือน่ะ เออได้คลิปไงกูนี่ เออเห็นอะไรวะเห็นแล้วนี่
อุ้ย
โยกน้ำโยกน้ำ
แต่เราเดิน กลับบ้านเรา
ครับตอนนี้ก็ กลับบ้านครับ ปิดคลิปครับ
เหนื่อยอ่ะ
ทำการกิน
รีบหนี
ใหญ่